พร้อมนะคะ พร้อมครับ คุณเข้าโลกแบบผิดกฎหมายใช่ไหม แล้วครอบครัวคุณล่ะ ทำไมคุณทำลายทั้งเมือง เพียงเพื่อจับโจรขโมยกระเป๋าใช่ไหม ทำไมคุณใส่กางเกงในไว้ข้างนอก เออ เจอหลักฐานแล้ว ซูเปอร์แมน ยอมมอบตัวซะถ้ามีหลักฐานว่าคุณฆ่าคน <laughs> โอเคครับ โอเค ผมจะยอมมอบตัว ปีปี <laughs> เออทุกคนทุกคนทุกคนดูซูเปอร์แมนโอ้เออ เออ หมาน้อยบินได้ ไปเล่นที่อื่นนะ พวกพี่กำลังยุ่งนะ ตูม สวัสดี มีใครอยู่ไหม ไปจัดการไอ้ซูเปอร์แมนที่กำลังนอนรักษาตัวอยู่ซะ เออ ของขวัญสำหรับแขกผู้มาเยือนครับท่าน ครับ นายรู้ไหมว่าลูอิสหายไปไหน เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน